ที่ที่เดียวนะครับ ตอนเย็นจะมาค้าขาย นี่ปลาอะไรคุณยาย สวัสดีครับวาชั่นชาแนลนะครับว่าไปว่าไป วันนี้มาดูชมตลาดนะครับ เทศกาลปีใหม่ อันนี้หมากนะคนเฒ่าคนแก่ทางอีสานเขาชอบกินหมากหรือตะบันหมากกัน อันนี้ห่อหมกนะครับห่อละเท่าไหร่คุณยายห่อละยี่สิบก็ไม่แพงเนาะ
เอาอีหยังล่ะ
เอาจะซื้ออะไรอีก อันนี้พาพาลูกพาหลานพายาย มาชมตลาดครับ อันนี้พริกสดยี่สิบบาท อ่าฮะ
ไม่อยู่
สิบบาท แตงถุงละเท่าไหร่คุณยายเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบบ่แพงเด้อบ่แพงเด้อเทศกาลปีใหม่ อยู่ตลาดทุ่งศรีอุดมนะครับบ่แพงบ่แพง เก็บเช้าเช้า อันนี้ถ้าเป็นแพ็คแพ็คเท่าไหร่คุณยายเนี่ย
ห้าสิบบาท
แพ็คละห้าสิบบาทก็ไม่แพงเนาะถ้าอยู่กรุงเทพ
ยี่สิบ
อ๋อมันเป็นไซส์ใช่ไหมอ๋อเป็นไซส์กันยี่สิบสามสิบ
ตามใจผู้ซื้อ
เออถ้าแพงมากก็แรงทรัพย์ไม่มีเนาะอืมนะอะไรอ่าคุณหนูคุณยายหนึ่งถุง
ไปไปไปทำงานไปไปเมื่อเมื่อเอาเฮ้ย
อืมราคาหนอก
อืมบอกว่าหาก็
วันนี้ยายกับหลานพามาเที่ยวตลาด
หมูด้วยแม่เด้อ
อืม
ข้าวเจ้าบอกมาแรง
มีข้าวเหลาเอาไหมล่ะ
ไอ้บักหมี่บ่มาบ่บักหมี่
ยังยังไม่
บักหมี่บ่ได้ขึ้นมาบ่
บ่ฮู้กันเด้
อันนี้หมูกิโลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามครับ
ร้อยสามสิบอ่าก็ไม่แพง อันนี้เนื้อหมูร้อยละสามสิบครับ อ่าไปไปซื้อไปจ่ายไปอ่าเอ้ยมามามาเนี่ย โน่นเดินมาโน่น
มีอะไรบ้างน้ำจงน้ำจิ้ม